สวัสดีครับ ผมไกด์พาเที่ยวโดยนายไก่นะครับ วันนี้จะพามาดูต้นตะขบยักษ์นะครับ ที่เห็นนี่เป็นลูกตะขบนะฮะ มีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติครับ ต้นตะขบยักษ์เป็นพืชมีอนาคตนะครับ เหมาะที่จะ นำไปทำไวน์ ทำน้ำผลไม้ ทานสดก็ได้นะครับ แรกๆจะออกเป็นลูกสีเขียวก่อน หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ กลายเป็นสีแดง กลายเป็นสีแดง หลังจากสีแดงก็ต้องออกเป็นสีม่วงเข้ม มันถึงจะทานได้ครับ ถ้าออกเป็นสีแดงก็จะติดฝาด แต่ถ้าออกเป็นสีม่วงเข้มออกดำ เอ่อ มันก็จะ อร่อยครับ รสชาติหวาน แต่มีวิธีแก้ความฝาดคือแช่น้ำเกลือครับ นี่ฮะ ตะขบยักษ์ อันนี้ดกโดยธรรมชาตินะครับ ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยครับ อันนี้เก็บไปสามรอบแล้วนะครับ ก็ยังดกอยู่ฮะ มะเม่านะครับ นะออกรุ่นใหม่ก็เป็นสีเขียว ออกมาต้นหนึ่งจะมีหลายรุ่นนะครับ หามาปลูกได้นะครับ